คลิปนี้จะมาพูดเรื่องกายภาพ ของชิ้นพระสมเด็จวัดระฆัง ในครั้งที่หลวงปู่ทำชิ้นแรกๆ จะเป็นวรรณะสีขาวเสียส่วนใหญ่ สีเดียวกันทั้งองค์ มาสังเกตกายภาพอีกด้านหนึ่งคือกลิ่นพระ กลิ่นขององค์พระเนี่ย กลิ่นหนึ่ง ความหนึกนั้นจะอยู่ใต้ผิว เบื้องหน้าขององค์พระ ซึ่งถ้าจะหนึก ก็หนึกทั่วทั้งองค์ ไม่มีหนึกขึ้นมาเป็นบางจุด และทั่วทั้งองค์เนี่ย จะมองเห็น มวลสาร ที่ได้กล่าวไป ในครั้งที่แล้วก็คือ มวลสารประกอบที่เป็นสี กลิ่นขององค์พระจะมีกลิ่นหอมอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนรอยแตกร้าว หรือ รอยแยก ตรงผิวพระ หรือถ้ามีบางชิ้นที่ผมเคยเห็น ก็จะมีรอยร้าวรอยแยก แค่เล็กน้อยเท่านั้น